สวัสดีครับพี่น้อง ก็เห็นรังผึ้งไว้แล้วครับ ไปหาอึ่งครับก็ว่าจะไปหาอึ่งแล้วก็ไปขุดอึ่งทำเหยื่อปลาไหลเลยแหละ ที่ไหนได้ไปดูต้นเก่า บุกเข้าไปดูต้นเก่าครับในป่ายูคาต้นประดูไปเจอผึ้งเลย รังยังใหญ่ อยู่คอนเก่าครับต้นนี้ผมเคยทำคลิปสองครั้งแล้วครับครั้งหนึ่งบนยอดอีกครั้งหนึ่งก็ตรงนี้แหละ คอนเก่านี่แหละ คอนเชิงเกือบตั้ง แต่ว่ารังใหญ่เลยครับประมาณ ใหญ่ๆแต่ว่า เห็นง่ายๆครับ ก็ก็ว่าจะไม่เห็นก็กลับมาเตรียมของกับอุปกรณ์ ก็กลับว่าจะไม่เห็นผึ้ง ก็ไปหาอึ่งทำเหยื่อปลาไหลยังไม่ได้อึ่งเลยเห็นผึ้งก่อนกลับมาเตรียมของ เห็นง่ายๆครับก็เวลาตามตัวก็ครึ่งวันนู่นแหละกว่าจะเห็นรังเนาะครึ่งวันคนวันยังไม่เห็นรังเลยอันนี้ก็ไปดูต้นแรกเห็นเลยไปครับไปดูรังผึ้งกันเลยไป มาที่รังผึ้งครับพี่น้อง โอ้โหเห็นก็เห็นง่ายๆไม่เห็นก็ตามตัวครึ่งวัน นี่ครับคอนเก่าเคยถ่ายคลิปอยู่ คอนต่ำเลย แล้วก็บนยอด เคยถ่ายคลิปอยู่ต้นนี้สองครั้งแล้วที่ถ่ายคลิป เจอก็เจอง่ายๆตามตัวก็ครึ่งวันนู่นแหละ ไม่ สุ่มลวงไหนดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยลวงนี่ได้ไหมน้องนี่ เอ้ย โอ้ยมีแต่ใบไม้บังด้านนู้นก็ย้อนแสง ลองซูมด้านนี้ครับ อ่ะ คนเก่าเลย คนอย่างใหญ่รังก็ใหญ่อยู่นั่น อยู่ตรงนี้แหละ ใบไม้มีแต่ใบไม้บัง ด้านนู้นมันย้อนแสงอีกต่างหาก ฮะ เจอฟุกๆแบบง่ายๆมาหาเหยื่ออึ่ง ทำเหยื่อปลาไหล มาฟุกเฉยนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับนู่นแหละตอนจุดคบอีกสักครู่ อ่ะครบเรียบร้อย คือง่ายๆมีเครือ เขาล้างพึ่งครับ อีก คบเกือบดับไป นั่นละ อืม ลัง เขียวสอง ลังเลยเที่ยวสองหัวน้ำ อืม สวยอยู่อู้ลังยังใหญ่ อ่ะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งเป็นไง โอ้ยหัวน้ำ สวยอยู่ เออ ยาวไปเลย ลังยังใหญ่ครับ อยู่เป็นเดือนเลย เออ ด้านหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ลังไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย โอ้ เอาลังขอบไปนู่นครับ ในกลางตรงนี้ จะเหลือไว้ เหลือไว้เอาสักรูหนึ่งเฉียวสอง อ่ะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ด้านนี้สวยดีครับ อ่ะโอเคลุย สวย สวยเลย ฟุกเฉย อยู่แต่มันไหล โอ้โห เดือนนึงแหละขั้นต่ำนะทุ่งใหม่ครับพี่น้องมึกทุ่งใหม่กลับมาแล้ว กลับมาแบบฟุกฟุก ผมดับแหละ ไม่เป็นไร อ้าว อุปกรณ์ของฉัน ไปสิครับ ไปสิครับ อืมก็ อืมนี่สวมรังเลยครับ ตัวตัวเข่าทุง ไป ดีไม่ดู ยาว เส้นสักถุง อ่าสวย ไป ตัวไป เอาเต็มเลย อ่าสวยอยู่ ลังครับพี่น้องจะเหลือไว้ ในกลาง ขอบนอก กิโล เหลือไว้หมดไม่ได้หรอกยอดลัง อึบโอ้โห หนักพี่น้อง ไปลง อ่ะมาดูกันเหลือไว้ครับพี่น้องว่าน้ำปาดแล้ว ลังเหลือยังเยอะครับพี่น้อง อ่ะไม่ขาด เอาแค่ขอบนู่นครับ อยู่นานเกินครับไปลงกันเลย อ่ะ ก็พอแล้วครับพี่น้อง เจอแบบฟุกๆมาหาคุดอึ่ง ใส่รูปอะไร ไอ้อึ่งสามตัว สามตัวนี่ก็โอ้ ยี่สิบรูไปแล้ววะคอยเห็นรูเถอะครับ ก็ไม่หวังจะหา ผึ้งหรอกครับวันนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ น้ำ ก็ ไม่ถึงกับเยอะแต่ก็ใช้ได้สองขวดอยู่ มาขาดแต้ ช่วงนี้นะแล้วก็การมัน ถึงอยู่เป็นเดือนนะครับ เป็นรังขอบนอก ก็แต่งรังทิ้งไว้ครับ อีกจัก สิบกว่าวัน แต่ก็สิบวันเดี๋ยวผมจะมาดูใหม่ เพิ่งอยู่กันเป็นเดือนเดือนกว่า ไม่มีใครเข้าไปครับ แต่ก็สิบวันก็คงจะหาย จักเป็นไร <laughs> ของพวกนี้ ถ้าเห็นแล้ว คนอื่นค่อยจะเห็น ไม่รู้เป็นไร บางรังเนี่ยไม่มีใครเห็นอยู่กันลางก็มี ไปดูคอนเก่ากับต้นเก่านี่ต้นกระบกนี่ก็เคยอยู่ ไม่อยู่ ต้นตะแบงบนหัวนี่ผมก็เคยตี ยังไม่มา มาอยู่ ลบๆครับ ไม่มีใครเข้าไป เดือนกว่าเนี่ยผมก็เคยเข้าไปครับช่วงไปปลายเดือนห้าหรือเปล่าเคยเข้าไปอยู่ ก็ยังไม่มา หรือว่าช่วงเดือนห้านี่แหละ ประมาณนั้นแหละ อ่ะพอครับพี่น้องรังใหญ่คอนเก่าตัวนี้ตีสามครั้งแล้วถ่ายคลิปสามครั้ง อ่ะพอครับพี่น้องน้ำก็เหนียวเหนียวดีครับนี่ ก็ถือว่าเหนียวเลยล่ะ เป็นก้อนใช้ได้เลยล่ะถ้าขายเป็นก้อน นุ่มนวงดีถ้ามันเหนียวเหนียว น้ำผึ้งก็จะนุ่มนวง เต็มขวดชา มันเหนียวมันหนืดถ้าน้ำผึ้งเหลวก็เต็มขวดไวอ่ะพอครับพี่น้อง มาหาอึ่งกลับได้ผึ้ง เจอกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ